สบายดีป่าลุงมื้อนี้ก็อยู่ป่าป่าลุงเอ้ย โอ้สิพาป่าลุงมาหาหยังเด้มื้อนี้ มื้อนี้มากันสามคนป่าลุงเอ้ยมีบ่าวทูนน้องคูนน้องมอสป่าลุงเอ้ย เราจะพาป่าลุงมาหาหยังมื้อนี้ พาป่าลุงมาขุดมันป่าลุงเอ้ยขุดมันอัน มันเทียนที่เฮามาขุดมื้อก่อนๆนั่นแหละ อิหยังไข่หยังแดงๆนี่ อิหยัง จะไข่หยัง บ่เบา ไข่ไข่หยังอะแม่นไข่เยอะ เครื่องแดง ไข่ไข่หอยเออดอกไม้ดอกไม้ ดอกไม้หรือไข่นี่แหละ คือเฮาน่ะย่างลัดลัดทุ่งมาบ่ลุงเอ้ยย่างมาแต่นะ แต่เฮือนน้องคูณน้องคูณไปขี่รถมา ลำเอียงกันโพด
ยากเนาะ
ว่าเจ้าขี่รถมาปาข่อยให้ ปาให้หมู่ย่างมา ปาให้น้องมอสกับบ่าวทูนย่างมา ได้ได้จักหัวเลย
ว่าเดี๋ยวสองหัว
ผมมาก่อนหมู่ ในหัวเดียวมันหัก กลดูเบา
ป้องเคลื่อนนี่คือเคลื่อนใหญ่ เฮาแต่มาเคลื่อนนี่
บ่ควรจิหล่อมันออกเลย
เสียเครื่องวิชาอาคม
อันคือว่าพอน้องมอสเพิ่นก็โทรบอกเพิ่นลงไงโทรบอกว่า อันหยังก็ ป้าเด้ยควายจิหล่อเฮ้ยสามควายสี่ควาย
ไปคุยอยู่
ป้าถมบ่าวขุดจิหล่อไปนะบ่าว จอด้วยขวาแรงมาจากนี่ เดี๋ยวจบคลิปจะขุดให้
มัน
อันพอน้องมอสเพิ่นโทรมาว่าอันให้เฮาไปขุดจิหล่อไปขายบ่ลงไง สิได้อยู่บ่ขุดจิหล่อไปขาย อันร้อยโตต่อร้อยโตต่อห้าสิบแม่นร้อยโตต่อร้อยบาทเนาะ บ้านเจ้าเขาขายชื่อกันเท่าไหร่นะ
ก็คือกันแต่ว่าเขา
อืม เฮาก็บ่ได้ไปขุดบ่ลงให้ฟังเบิ่งมื้ออื่น
บ่ได้ขุดที่เราขายเพื่อนั้นมีแต่ขุดกิน
มีแต่ขุดกิน
อืม
บ่เคยขุดขายจักเทื่อ อืม
จะรู้ว่าจะได้ เพื่อนยังไงเพื่อ สบายดีปะลุง
อืม มื้อนั้นมาขุดหม้องเก่าบ่ลงหม้องที่เราเคยมาขุดมันเทียนนั่นล่ะ
บ่แม่น
ก็
คุ้มไหม
กระโดดเก่าหั้นแหล้วหากว่ามือใหม่
คุ้มไหม
ผู้ใหม่วะ
เออบ่แม่นหมองเก่า
เออยาซะ <laughs> อันพากันเฮ็ดบั้งข้าวหลามเรียบร้อยบ่ลงเอ้ยเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปให้บ่ลงเบิ่งมีแต่ถ่ายเบิ่งบาดแลงบ่ลงเอ้ยเขาสิได้ถ่ายคลิปให้บ่ลงเบิ่ง เฮ็ดใส่กะกะทิแล้วก็น้ำตาลบ่ลงเอ้ยจักบั้งก็ เฮาเฮ็ดจักบั้งก็ อันเฮ็ดก็ของไผของมันพร้อมบ่ลงเอ้ยสูตรไผสูตรมันอีกของบ่าวทุนที่เป็นตาสิหวานแต่ทางเทิง
บ่แม่น
ครูแต่ของเราครูน้ำตาลแต่ทางเทิงมาเด้คุณ
เฮ้ย
ฮะ
บ่แม่นของไผของมันของไผของมันแต่เจ้าผู้เดียว
อืม
เรื่องหันก็เจ้ากินกัน
<laughs> เฮ็ดข้าวใหม่มันสิเป็นจั่งใดเจ้าว่าแซ่บบ่จักเฮ็ดใส่กะทิใส่น้ำตาลพร้อมบ่ลุงของบ่าวทูนบัดถอกน้ำตาลโอ้ยลงทางหน้ามันข้อยมันสิหวานแต่เทิงๆข้อยว่า
ใช่ อีพ่อ อีพ่อจะได้เฮ็ดข้าวใหม่ก็ชื่อเอามั้ย
เฮ็ดอันอันนี้ อยู่บางครามนี่
อืม
นี่ของบ่าวทูนถึงเลยของเจ้ายังบ่ถึงอยู่คุณ
เพิ่งมาดู
ของเจ้าก็ถึงแล้ว ไปเบิ่งดู
คอยซับมัน คอยซับ
ซับมันซับ
ขาวๆ
เออเอาขึ้นมา
สอสุดก็
เจ้าบ่อยากมากี่เดือนนะดีนะ
ผู้คิดไปเต้เสียมเฮามีเนาะ
ครับมันโอ้ย
ซับซ้ำบ่เบา
ครับ
เออ
แรงลงมาเลย
ใครแต่บ่าวทูนยังขุดเป็นแต่เฮาน่ะขุดบ่เป็นเลยบ่ลุงขุดมันนี่
นี่น่ะทุนเกลือมัน
จักก็ขุดตามอิหยังมัน
นี่เกลือมัน
ไปถือน้ำมาอยู่
ข้าหักไม้นี่เลย
นี่นี่เกลือมัน
คุณ
ฮะ
ไปถือน้ำมาอยู่
โด
น้ำในกระตาลูกเขาจะเอาออกอยู่
น่ะในกระตารถนี่ใส่
เอาออกแล้ว
อุ๊บ
ข้าหักไม้ข้าหักไม้
เข้ามาหาแต่ว่า ที่ฉันมาหัวหน่อย
ชุดแล้วเจ้าเจ้าชุดแล้วของเจ้าน่ะคุณ
ฮะ
เจ้าชุดแล้วของเจ้าน่ะ
อืมหัวมันหน่อย
หัวมันหน่อย
เกลือมันหน่อย
คือบ่ขุดเคยใหญ่ๆเอา
อืม
ว้าตัวน้องคูณถึงจักอันเลยใช้ของน้องคูณเอาของเบาทูนใช้ไข่กัน
ใช่กัน
ใช้ใส่กันเว้ย
เครือบักใหญ่เครือ
ของน้องคูณบัดคนโตบักใหญ่บ่ลุงเอ้ยเดี๋ยวหัวน้อยๆนึง
เครือบักใหญ่เบิ่งข่อยขุดเลิกมาเลิก
มันหักบ่ ของเบาทูนเคยน้อยๆเนาะบ่าวเนาะ
บ่ อืมอืม
เคยสั่นๆน่ะ ยังได้หัวบักใหญ่เนี่ย
หางนะ เอาก็ได้คือกันเนาะ
ใครแต่อยู่พี่เครือมันหลายเนาะบ้านอันบ้านน้องมอสเขาจะขุดแถวห้องนะ เผื่อชิ้นเครือหนึ่งลุงเอ้ยอันนี้มันอยู่ซ้อนๆกันมันพันกัน หากสำหรับพระเอกนะบ่ฮู้เลยว่าตัวใดเป็นเครือมันตัวใดเป็นเครือแบบว่ามัดอันนั้น บ่ฮู้เครือ
อันนี้น่าจะบ่หูเกลือนะ
อืมบ่ฮู้เด้ เครือมันได้ยินเขาอันน้องเยี่ยมบอกอยู่ว่าเครือมันใบใบใบมันสิกลมๆเพิ่นว่ากลมๆคล้ายๆกันกับใบอันอันนั้นหยังก็เฮ้ย คุณน้องคุณ คล้ายๆกับใบอัน
จากใบยังรู้
อีหยัง
มันจังแม่ง
ป้าตัวน้องคุณขุดถึงนะตัวนี้แฮ่งหัวใหญ่บ่ลุงเอ้ยเฮ็ดหัก ป้าตัวหัวนี่แฮ่งใหญ่
แม่ยังตก
เครือใหญ่ใช่เครือมันนะ
เด้
นี่ เออเครือ
มีสองเครือเด่นๆเครือนะ
สองเครือ ใช้เบิ่งอยู่มันสุดส่ำใดนะแม่นมุลีนบ่กัด
มันค่าหักไหมบ่ฮู้จะแม่งยังตก มันหลีด
ว้าตัวหัวบักใหญ่อย่างไร มันค่าหักใหม่ปะลุงเอ้ยมันเลยหัก เออเออ โอ้ตัว
มันอยู่ในหัวมันนี่แหละข่อยว่าเนาะ
โอ้ตัวเจ็บเด้ เออตัว
มันอยู่ในไสวะ
มุดลิ้นกัดเออตัว
มันอยู่ในไสวะ
เจ็บเจ็บในหัวมันเด้มันเต็ดลงตัวหนึ่งนะ อ่าตัวเจ็บอีหลี
นี่
ปาดตัว <laughs> ปาดตัว
ตีกัน
คุณของเบาทูนแห่งใหญ่
เอามันคือบ่ก่อนมันสุด
มันเลย
ปาดตัวบ่าวจับยกขึ้นด้วยฮะ ปาดตัว
แยกด้วยแยกแยกแยก
โอ้ยของเบาทูนแห่งใหญ่ของเจ้าคุณ
น้องข่อยก็แยกคือการหักมันอันนั้น
สองหัว
บ่ได้เลี้ยวเบิ่งของเบาทูนของนุกุลมาหน่อยกว่าอีกแล้ว อันอันน้องชายกับอันเอื้อยขุดมันแข่งกันบ่ลุงเอ้ย
มันมีสามเครือเลย
สาวบ่เกี่ยว
น้องคุณกับเบาทูนขุดมันแข่งกัน
คุณเอาสองหัวหัวมอกไงเฮ้ย
โอ้ย
เบิ่งหัวโคตรใหญ่เลย
อันมุดลิ้นครบ มาตัว เออ
สองหัวหัวบักใหญ่มันมีสามเครือเลยค่ะ
ป้าเจ็บบ่เซาเลยบ่ลุงเอ้ยนี่นะ โอ้
ฮักเอาบ่ได้
โอ้เจ็บแฮงอีหลี เซาเลยคุณเจ้านะ คือเจ็บแท้นี่นะ
เจ็บมาแล้วนี่
อ่าตัวเจ็บโพด มันยอด
มันสิเป็นปูนขึ้นห้องแต่ของข่อยมันสิสอดอ่ะ มาเบิ่งไง
เจ็บแห้งอีหลีบ่ไหนวะ โอ้เจ็บบ่ลุงเอ้ยคันทั้งคันทั้งแบบว่าเจ็บเจ็บคันๆ เออตัวหมุนลิ้นนี่คือกัดกระดอกกระเดี่ยแท้นะ
หัวใหญ่ดีได้ทุนตรงไหนวะ มันข้าหักใหม่มีสองหัว
เออตัวเขย่ามือกล้องสั่นให้เด้อบ่ลุงเอ้ย โอ้รถใหญ่เขาจะ คุยข้างๆทางเลย ถึงแล้ว โอ้ยเสียงรถใหญ่บ่ลุงเอ้ย
อืมสอหัวมันจำพู
แน่ อันยังจะไปซับมันยังไงน่ะ โอ้ขุดมันน้องคุณผู้คัดผู้ขุดมันเป็นยังบ่สู้บ่าวทูนบ่ลุงเอ้ย
มันข้าหักใหม่น้องข่อย
มันคากไหมวะ
หัวยังวะ
หัวมันบ่
แม่นวะ
เออหัวมันโอ้ยอย่าซับติ
บ่แม่น
แม่นหัวมันหัวยังซับง่ายเด้
หัวใหม่
โอ้หัวไม้หากมันหากมัน
ไปเบิ่งดู ไป
คือมีสารพัดผัดผืนเถอะวะ
โอ้มันตื่นๆอยู่
อืม
หัวใหญ่เด้อน่ะ
ไง
ใช่
หัวมันยังไง
ถึงแล้ววะ โอ้ย สงสัยอัน หัวนี่มันก็จะเอายากบ่ลุงเอ้ย เอายากขนาดเลยหัวนี่
มันบ่มี ทุนนี่เปลี่ยนเอาเสียมมาแล้วทุนนี่
อืม เอาเจ้าเขาจะเขาเอาเสียงอยู่บ้านเหรอวะ
ก็เด้มันกด
อืม หักโลดหักโลดมันบ่ได้ดอกครับวะ นี่โอ้ยได้น้อยแท้นั่นน่ะโอ้ย แต่เสียดาย ได้น้อยเดียว
หัวยังไง
เอามันเลยนะเอาสำเอาได้นะคุณ เอาเลยเฮ้ยเออเอาสำเอาได้เอาโลดขุดโลด เอาสำที่เอาได้พอจะได้มันคากไหม เอ้ามันยังดินหล่มนี่น่ะ
ทางรู้ทางนั้นนะล่มทางนั้น
เอามือสุกลงไปไหนบ่ลงบ่ทางหลุม
อืม
เด้อยู่แม่นอยู่ของมันน่ะ
ข่อยนี่เอาเสียมซับเอา
เออ นี่อันนี้มันก็กอดกันอยู่ซะ <laughs> นี่บ่ลุงเอ้ย
กอด
เออ
ค่ะ
พอเฮ็ดหวานแล้วบ่บ่ลุงวะสงสัยพอเฮ็ดหวานแล้วนี่ บ่ต้องเฮ็ดหลายเพราะว่ากะทิบ่ค่อยหลาย เฮ็ดพอดีแซ่บเนาะบ่าวเนาะ
โอ้บ่ได้ซ้ำทางนี้ผัดทุนไปเจ้าทางไหนที่ใดไปจ้ะ
บอกคุดไป
มันมีสองมันมีสองอันเครือเด้อเฮ้ย
สองหัวสองหัวได้นี่เด้สองหัวไก่กันเด้
เออ สองหัวใกล้กันบ่
เบิ่ง ที่คุดนี่นี่บ่
เออสองหัวปานนั้นก็ได้
ผู้นี้คากใหม่ทุน
พอได้ดอกชับมาลูก เดี๋ยวจะได้จะเอา
กระปูไข่ใช่หลายบ่กระปูไข่
อยู่ใครอยู่หวย
หลายบ่
จักร้ายบ่ร้ายบ่จัก
เจ้าเคยไปหาจักเทื่อเลย
บ่เคยไปหาเสือ
เออ
มีแต่
ปลากี่หอยเด้
เฮ้ยบ้านข่อยอันบ้านกี่ข้านน่ะคือบ้านเดือบ้านเจ้า
เป็นได้บักหอย <laughs> บ่ปลากี่หอยได้มีอยู่
หอยหอยอะไร
หอยอันนั้นหอยเฮาไปหาน่ะ นี่
หอยเรือ
บ่หอยเดือมีบ่ซะ
อืม
บ่อันหอยอันนั้นโซลี่โซลี่นะบ่าว
หอยสลิ
เออมีอยู่ ยังมีอยู่บ่ไปบ่ มื้อแลงเนาะเอาขี่รถไปข้าวเดียวเขาจอดไว้ให้กระเป๋าเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวมื้อแลงวางแผนกันไปขุดหอยไอ้มัน <laughs> บ่ไปวางแผนกันไปขุดหอยบ่ลุง อันวางแผนกันไปหาอันหยังเกาะ
งมหอย
งมหอย ไปหาเว้าง่ายก็ไปหาไต่หอยอันหอยที่เราไปหาแหละลุงเอ้ยที่เราพาบ่ลุงไปหาว่างนั่นล่ะหอยจั่งล่ะ
โอ้ยกำลังเขาเล่น
ได้คลอนกระแล่นของคุณขุดนี่ก็บ่คือบ่าวทุนเลย
อย่ามา
อีมา
อื้อ
เปรียบเทียบ
<laughs>
จะเปรียบเทียบก่อย
คุณเอาไปบอลมันคืออะไรลายผมไป
เนี่ย เท่านี้แล้วไปหาโดดตามตามอันเงาใหม่นี่ล่าอยู่กับคน
กบตัวน้
อืม
ำ โอ้โหนี่เชื่อน้ำ
โอ้ยุงหลายขนาด
เริ่มคำเริ่มมาแล้ว
ไปไปไป ไปหาเท่านี้นะ
ตอนนี้กำลังสิพากันเมื่อบ่ลุงเอ้ยน้องคูณก็ขุด
ป้าจบ
ปา
จนได้เดี๋ยวเนื้อ
โต กระโดกกระเดี่ย หลายโพดหลายโพบ่ลุงเอ้ยมันบ้านเขาเจ้านะอันหยังก็หลายเบิดบ้านน้องคูณนะ <laughs> อันบ้านน้องมอสอิหยังก็บ่มีบ่ลุงเอ้ย
น้ำแทง เยอะมาแทงจ้า
ตอนนี้เรากำลังสิพากันเมื่อบ่ลุงเอ้ยตอนนี้ก็ค่ำแล้ว เมื่อเพื่อสินึ่งเพื่อสิอั่นแม่นเพื่อสิต้มเพื่อสิมาเฮ็ดหวานนี่บ่ลุงเอ้ย
หัวนี่นะเฮ้ยขอเสียดายเสียดาย
ฮะ เป็นหยัง
มันหักค่ะ
มันหักเออ
หักค่ะ
ปาโต
อ้าจะเต็มกระตา
มาเบิ่งดู บ่าว เต็มกระตาพอดีเลยบ่ลุงเอ้ย
ข้าวเดียว
ข้าวเดียวในในขณะบ่ได้โดนมาแล้วเนาะ
ไปปะ
ถือเอาถือเอา
ข้าวเดียวจนพอ
เจ้าขี่รถไปจอดไว้ใช่สั
น่าเกลียด
เออ ตอนนี้กำลังจะพากันเมื่อบ่ลุง ไปยังไง โอ้แก้วหลาย